สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ สิบเจ็ด ของแข็งและของไหล สอนโดยสุนทรพิมเสน หัวข้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ การประยุกต์ใช้สภาพยืดหยุ่นในชีวิตประจำวันนะครับ หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อย่อยที่สี่ละนะ ของหัวข้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หัวข้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของแข็งและสภาพยืดหยุ่นของของแข็ง นะก็คือบทนี้เนี่ยมันชื่อบทว่าของแข็งและของไหลใช่ไหม แล้วในช่วงแรกเนี่ยเราก็มาลุยของแข็งกันก่อน นะครับ แล้ว ไอ้ของแข็งเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ในหนังสือก็เลยแยกเป็นประเด็นย่อยๆตามหัวข้อย่อยที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาถึงนี่ก็หัวข้อย่อยที่สี่ละ นะครับ ถ้าเราจะทบทวนกันนิดนึงหัวข้อย่อยที่หนึ่งเราก็จะพูดถึงแรง นะครับนะบทบาทของแรงที่ทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนสภาพ นะครับไปเลยนะปกติในบทก่อนเนี่ยเราพูดถึงแรงนะในบทก่อนหน้าโน้นนะในบทกลศาสตร์นะเราพูดถึงแรงในบทบาทที่ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะพูดถึงว่าแรงเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่แต่เปลี่ยนสภาพตัวเองไปเลยนะครับก็คือแรงอาจจะทำให้วัตถุของแข็งเนี่ยบุบ นะเออหรือว่าบิดเบี้ยวไปเลยนะครับโดยไม่ได้เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะแต่เปลี่ยนเปลี่ยนสภาพตัวเองเปลี่ยนสภาพในเนื้อสารนะครับ อืม อันนั้นในหัวข้อย่อยแรกที่เราพูดถึงไปเพราะฉะนั้นอพอมาหัวข้อย่อยที่สองเนี่ยมันมี ค่าสองค่าครับที่เราจะใช้บ่งบอกถึง ลักษณะที่แรงเนี่ยไป ทำให้วัตถุมันบิดเบี้ยวเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอ่ะมันมีตัวเลขสองตัวนะมีค่าสองค่าที่จะบรรยาย ลักษณะอันนี้ได้นะครับก็คือความเค้นและความเครียดนะเออพอมาหัวข้อย่อยที่สองเราก็ ไป พูดถึงนิยามของความเค้นและความเครียดนะครับ พอมาหัวข้อย่อยที่สามเนี่ย นะเออเราก็จะได้รู้จักกับตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะเป็นค่าอีกค่าหนึ่งก็คือเรียกว่าอ่าโมดูลัสของยัง นะครับเออค่านี้แหละนะที่จะเป็นตัว เอามา บรรยายลักษณะของ ของวัตถุได้นะเออ นะครับซึ่งเราก็ได้สอนการคำนวณค่าโมดูลัสของยังไปแล้วในหัวข้อนี้นะครับเออมันก็เกี่ยวข้องกับความเค้นและก็ความเครียดนะอ่าพอทีนี้พอเรามีค่าโมดูลัสของยังแล้วนะเรามีรู้จักความเค้นและก็ความเครียดแล้ว เราจะเอาทั้งหมดนี้มา ประยุกต์ใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันก็คือยังไงนะก็ในคลิปนี้แหละคือในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเอา เอาง่ายๆเลยนะก็คือว่า เราจะเอาตัวเลขความเค้นและความเครียดค่าโมดูลัสของยังเนี่ยมาพิจารณาเพื่อที่จะเลือก ใช้วัสดุให้เหมาะสมกับงานเออเนี่ยในชีวิตจริงเราก็จะใช้ค่าเหล่านี้นะในการ พิจารณาวัสดุ นะครับเช่นในวัสดุก่อสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเนี่ยก็จะเอามาใช้ในชีวิตจริงได้นะในชีวิตประจำวัน นะครับเราก็ เนี่ยประเด็นนี้ก็จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ว่าค่าเหล่านี้มันจะบ่งบอกอะไรนะครับถ้าเราจะเลือกใช้วัสดุต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ย นะค่าเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเดี๋ยวจะมาว่ากัน นะครับในคลิปนี้เลย นะก่อนอื่นเนี่ยมาเริ่มที่รูปนี้ครับครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เรานิยามค่าโมดูลัสของยังเนี่ยให้ดูรูปนี้ไปอีกครั้งนะแต่ตอนนั้นดูไปแค่คร่าวๆนะตอนนั้นเราสนใจแค่ช่วงของกราฟที่เป็นกราฟ เส้นตรงใช่ไหมแล้วก็นิยามค่าโมดูลัสของยังขึ้นมาจาก ช่วงที่เป็นเส้นตรงอันนี้ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแต่จะละเอียดนิดหนึ่งนะครับอ่าก็คือว่าเริ่มอย่างนี้กราฟนี้มันมาจากไหนนะที่มาของกราฟนี้ก็คืออย่างนี้ครับสมมุติเรามีเส้นลวดหรือว่าวัสดุที่มันมีลักษณะตามยาวแบบนี้ นะเออแล้วเราออกแรงดึงมัน นะออกแรงดึงอัดก็ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็เส้นลวดนี้มันก็จะยาวขึ้นจากเดิม นะครับสมมุติตอนแรกมันยาว L ศูนย์นะครับแล้วก็พอดึงปั๊บมันก็ยาวขึ้นจากเดิมเป็นเดลต้า L นะไอเส้นลวดก็สมมุติมีพื้นที่หน้าตัดเป็น A นะจากตรงนี้เนี่ยเราพบว่าเราสามารถคำนวณความเค้นกับความเครียดได้ตามสูตรนี้ครับถูกไหมเออ แรงค่าหนึ่ง มันก็จะให้ความเค้นค่าหนึ่งโดยที่พื้นที่หน้าตัดเหมือนเดิมถูกไหมถ้าเราเปลี่ยนไปใช้แรงอีกค่าหนึ่งความเค้นก็จะเป็นอีกค่าหนึ่ง ใช้แรงค่าหนึ่งความเค้นก็เป็นอีกค่าหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยความเค้น หรือแรงที่เราออกไปตอนนี้ที่ทำมันทำให้เกิดความเค้นเนี่ยมันส่งผลต่อเนื่องทำให้เกิดความเครียดด้วยครับ ความเครียดในวัสดุนี่นะเราก็ อย่างในลวดเส้นนี้เราก็คำนวณได้จากสูตรนี้ นะ เดลต้า L ส่วน L ศูนย์นะครับก็คืออัตราส่วนระหว่าง อะไร ความยาวที่เปลี่ยนไปของเส้นลวดนะกับความยาวเดิม นะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าเราไปลงไปทดลองเนี่ยถ้าเราลองปรับค่าแรงแรงค่าหนึ่ง มันจะทำให้เกิดความ เค้นและก็ความเครียดค่าหนึ่งถ้าปรับไปใช้แรงอีกค่าหนึ่งความเค้นและความเครียดมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เราปรับ ค่าแรงเนี่ยไปเรื่อยความเค้นและความเครียดเนี่ยจะปรับไปเรื่อยแล้วถ้านำมาเขียนกราฟเนี่ยมันจะได้กราฟตามนี้ครับ เออ เนี่ยกราฟความเค้นและความเครียด นะครับก็คือยังไงก็กราฟนี้บอกว่าถ้าเราเพิ่มแรงมากขึ้นความเค้นมันก็มากขึ้นพอความเค้นมากขึ้นความเครียดมันก็จะมากขึ้นนะเป็นไปตามกราฟนี้เลยครับ กราฟส่วนเนี้ยนะเอ่อส่วนที่เป็นกราฟเนี่ยมันจะมีสามช่วงช่วงแรกมันจะเป็นเส้นตรง นะครับช่วงที่สองจะเป็นเส้นโค้งช่วงที่สามมันโค้งเป็นเป็นแบบนี้เลย นะหลังจากนั้นเนี่ยกราฟไม่มีแล้วก็คือว่ามันมันหยุดมันพังไปแล้วนะครับก็คืออย่างนี้ กราฟนี้อธิบายได้อย่างนี้ครับ ว่าช่วงแรกๆนะ ถ้าเราออกแรง มันจะเกิดเป็นความเค้นใช่ไหมความเค้นค่าหนึ่งมันจะได้ความเครียดค่าหนึ่งแล้วก็ความเค้นกับความเครียดมันจะสัมพันธ์กันตามกราฟเส้นตรง ความสัมพันธ์ที่เป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะการแปรผันตรง นะครับเออก็คืออัตราส่วนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปมันมีค่าคงตัว นะครับก็คือว่าคืออย่างนี้ถ้าเรา มองไปที่จุดจุดหนึ่งของกราฟนะแล้วมองไปที่แกน y เราจะพบว่าจุดนี้มันตรงกับค่าความเค้นค่าหนึ่งตรงกับค่าความเครียดค่าหนึ่งถ้าเราเอาค่าความเค้นกับความเครียดมาหารกันมันจะได้ตัวเลขตัวหนึ่ง แต่ถ้าเราขยับไปจุดอื่นเนี่ยนะเอ่อ เอ่อเราก็จะได้ความเค้นค่าหนึ่งความเครียดค่าหนึ่งค่าที่มันแตกต่างไปนะถ้าเราปรับค่าแรงเนี่ยค่าความเค้นกับความเครียดมันจะต่างไปจากเดิมแต่ถ้าเราเอาความเค้นตั้งหารด้วยความเครียด มัน จะได้ตัวเลขเหมือนเดิมกับที่จุดจุดนี้เออตัวเลขนี้แหละเราเรียกว่าค่าโมดูลัสของยัง นะครับ สรุปก็คือค่าโมดูลัสของยังเนี่ยมันหาได้จากความชันตัวนี้ นะหรือเอาเลขบนแกน y ที่อยู่ในช่วงการแปรผันนะ หารด้วยเลขบนแกนตั้งนะช่วงการแปรผันตรง นะครับเออ อ่ะแบ่ง เราแบ่งจุดตรงนี้นะ นี้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงจุดกอไก่เนี่ยจุดกอไก่เขาเรียกว่าขีดจำกัดการแปรผันตรง นะครับนี่กราฟในช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นช่วง เออ นะ ช่วงแปรผันตรง ตรงช่วงนี้แหละครับที่เรานิยามค่าโมดูลัสของยังออกมาเป็น อะไรความเค้นหารความเครียดก็คือ F ส่วน A หารด้วยเดลต้า L ส่วน L ศูนย์ นะครับอืม แล้วก็ตำแหน่งกอไก่เนี่ยนะถ้าเรามองไปที่แกน y เราจะพบว่าความเค้นส่วนเนี้ยมันเป็นค่าความเค้นสุดท้ายที่เราจะนิยามโมดูลัสค่าโมดูลัสของยังได้ถ้าเกินไปจากความเค้นค่านี้เราจะไม่นิยามค่าโมดูลัสของยังละ นะครับ นะ อ่ะ อันนี้คือกราฟช่วงแรก นะครับ ทีนี้ลองมาดูกราฟช่วงถัดไปกอไก่ถึงขอไข่ จุดขอไข่เนี่ยเขาเรียกว่าขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น นะครับ เออ ในช่วงนี้เนี่ยบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ช่วงแรกเนี่ยนะ บอกอย่างหนึ่งว่าลักษณะ ก็คือว่า เอ่อ มันเป็นสภาพยืดหยุ่นครับ นะ ช่วงเนี้ย มันเป็นสภาพยืดหยุ่น ก็คือวัสดุนะ วัตถุกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำ วัตถุ กลับสู่ สภาพเดิม เมื่อ หยุดออกแรง กระทำ อืม ถ้าเราหยุดออกแรงตอนนี้วัตถุจะหดกลับไปเหมือนเดิมครับ นะ เลยจากจุดกอไก่เนี่ยมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น ก็คือเราในช่วงนี้นะ กราฟเนี่ยมันจะไม่แปรผันตรงแล้ว เราไม่นิยามค่าโมดูลัสของยังขึ้นมาแล้ว แต่ว่า กราฟตรงช่วงนี้ยังเป็นสภาพยืดหยุ่นอยู่ นะครับ วัสดุยังวัตถุเนี่ยยังอยู่ในสภาพยืดหยุ่น ก็คือถ้าหยุดออกแรงกราฟก็จะกลับสู่สภาพเดิมได้ นะครับ แต่จากขอไข่เป็นต้นไปเนี่ยนะจากจุดสภาพยืดหยุ่น นะจากขอไข่เนี่ยจุดเนี้ยนะถ้าเรามองไปที่แกน y เนี่ยเราก็จะได้พบกับความเค้นค่าหนึ่ง มันเป็นค่าความเค้นสุดท้ายที่วัสดุเนี่ยหรือวัตถุที่เอามาใช้เนี่ย นะครับ มันสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อหยุดออกแรง ก็คือยังคงอยู่ในสภาพยืดหยุ่น อันนี้จะเป็นค่าความเค้นสุดท้าย แล้วตัวเลขตัวนี้เดี๋ยวจะเข้ามามีบทบาทในการพิจารณาเลือกใช้วัสดุ นะครับ มันจะมีตัวเลขสองค่าที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือค่าเลขบนนี้กับค่าโมดูลัสของยังที่เราจะดูอ่ะเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับอ่ะอันนี้กราฟในช่วงกอไก่ถึงขอไข่นะ พอกราฟตั้งแต่ช่วงขอไข่เป็นต้นไปเนี่ยเลยจากขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นเนี่ยมันจะเป็นสภาพพลาสติกครับเออ กราฟในช่วงนี้จะเป็นสภาพพลาสติกแล้ว นะครับ สภาพพลาสติกก็คือ ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้นะเมื่อหยุดออกแรงกระทำ แม้หยุด ออกแรงกระทำ วัตถุ ก็ไม่กลับ สู่สภาพเดิม อืม นะแล้วก็จุดคอควายก็จะเป็นจุดแตกหักแล้วหมายความว่าถ้ายังคงออกแรงต่อไปเนี่ย มันก็ วัสดุก็จะพังไปเลยนะหักแตกหักไปเลย นะครับ โอเคนะสรุปให้อีกครั้งกราฟนี้บอกเราว่าถ้าเราออกแรงไปเรื่อยความเค้นก็จะเพิ่มไปเรื่อยนะเออในช่วงแรกเนี่ยความเค้นกับความเครียดมันจะแปรผันตรงกันเรานิยามค่าโมดูลัสของยางขึ้นมาในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้นะสภาพของวัตถุจะเป็นสภาพยืดหยุ่นกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อหยุดออกแรงกระทำแต่ถ้าเราออกแรงไปเรื่อยค่าความเค้นเนี่ยมันก็จะเกินเลยจุดกอไก่ นะเมื่อมันเลยจุดกอไก่ไปเนี่ย จุดกอไก่เนี่ยจุดขีดจำกัดการแปรผันมันจะเข้าสู่ช่วงที่ กราฟเนี่ยไม่มีลักษณะการแปรผันตรงแล้วนะขีดจำกัดการแปรผันตรงกราฟจะไม่แปรผันตรงแล้วระหว่างความเค้นกับความเครียดกราฟจะเป็นเส้นโค้งแบบนี้ นะณ ช่วงนี้เราจะไม่นิยามค่าโมดูลัสของยางแล้วแต่ว่าในช่วงนี้นะ วัตถุยังอยู่ในสภาพยืดหยุ่นก็คือสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ถ้าหยุดออกแรงกระทำจนกระทั่งถึงขอไข่ถ้าเราออกแรงไปอีกนะถึงขอไข่ จุดขอไข่ไปตรงกับความเค้นค่าหนึ่ง นะ ความเค้นค่านี้นะที่ตรงกับจุดขอไข่มันจะเป็นค่าความเค้นค่าสุดท้าย นะขณะเมื่อเราออกแรงเข้าไปเนี่ยความเค้นเนี่ยเป็นความเค้นค่าสุดท้ายแล้ว ที่จะทำให้วัตถุยังคงสภาพยืดหยุ่นอยู่ได้ ก็คือถ้าหยุดออกแรงปั๊บมันยังคงกลับสู่สภาพเดิมได้แต่ถ้าเรายังคงออกแรงไปอีกความเค้นเพิ่มขึ้นไปอีกเลยจุดขอไข่ไป ทีนี้วัสดุจะเข้าสู่สภาพพลาสติกแล้วครับไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้แล้ว นะจนสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่จุดแตกหัก นะครับ นึกถึงอะไรอ่ะ อืม นึกถึงหลอดอ่ะ เอ่อหลอดดูดอ่ะ ถ้าเราดึงนะ อืม เออไม่เห็นภาพยังยืดได้ไหม ยังยืดเราดึงไปจนถึงจุดจุดหนึ่งมันจะกลับสู่สภาพเดิมได้แต่ถ้าดึงไปอีกนะ มันจะมันจะมันจะยืดโดยที่ไม่กลับสู่สภาพเดิมเลย นะครับแต่ถ้าดึงไปอีกมันจะขาดเอออันนี้พอพอพอได้นะลองไปเล่นดูนะครับน่าจะพอเห็นภาพ นะ อืม นี่ก็เหมือนกันพอถึงช่วงกอไก่ขอไข่นะยังอยู่ในสภาพยืดหยุ่นแต่ถ้าออกแรงอีกจนความเค้นเนี่ยเกินจุดขอไข่ มันจะเข้าสู่สภาพพลาสติกก็คือกลับสู่สภาพเดิมไม่ได้แล้วถ้าออกแรงอีกแตกหักนะขาดไปเลย นะครับโอเคนะอันนี้คือภาพนี้แล้วก็ภาพนี้มันจะบรรยายใช้อธิบายอะไรเราเกี่ยวกับการ นำค่าความเค้นความเครียดหรือค่าโมดูลัสของยังเนี่ยไปใช้งานในชีวิตประจำวัน นะมันเกี่ยวก็คือว่า เรามีหลักในการเลือกวัสดุ โดยอาศัยค่าโมดูลัสของยังแล้วก็ค่า ความเค้นสุดท้ายที่ เป็นที่ยังคงอยู่ในขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น ตัวเลขสองตัวเนี้ยจะบอกถึงการเลือกใช้วัสดุ ของเราได้นะใช้พิจารณาในการเลือกใช้วัสดุได้นะครับ อืม อ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็น นะครับ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะ เราการประยุกต์ใช้เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงกรณีการเลือกใช้วัสดุเป็นหลักนะครับ นะเออ นะครับเออเราจะนะ เจาะจง ไปที่ การเลือก วัสดุใช้งาน เอออ่ะเรามาจะสรุปหลักเกี่ยวกับการ ใช้ค่าความเค้นความเครียดหรือค่าโมดูลัสของยังเนี่ยในการเลือก พิจารณาใช้วัสดุที่จะนำมาใช้งาน นะครับ มันจะมีหลักอย่างนี้นะครับเออ นะเราสรุปเป็นหลักเอาไว้ก่อน ว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูค่าโมดูลัสของยังนิดหนึ่ง นะครับ ค่าโมดูลัสของยังเนี่ย ถ้าเรามองดีๆนะจัดรูปดีๆ y เนี่ยมันเศษส่วนซ้อนกันใช่ไหมเราอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้มันคือ f ส่วน a แล้วก็หารด้วย delta L ส่วน L เราก็เอาตัวหารเนี่ยมันหารเศษส่วนเนี้ยเศษส่วนซ้อนก็สลับเศษเป็นส่วนเอา L ขึ้นมาคูณแล้วก็ delta L มาหาร เออ A กับ delta L เนี่ยมันเหมือนเป็นค่าคงที่ของวัตถุสักชิ้นหนึ่ง นะครับ ทีนี้ค่าโมดูลัสของยังเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมากจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ F กับ delta L ถูกไหมถ้า F มาก delta L มาก delta L น้อยค่า Y ก็จะมาก นะครับเออถ้า F น้อย delta L มากค่า Y ก็จะน้อยก็คือ F มันเป็นตัวตั้ง delta L มันเป็นตัวหาร ถูกไหมยิ่งตัวตั้งมากผลหารคือ y เนี่ยมันก็จะยิ่งมากแต่ถ้ายิ่งตัวหารมากเนี่ยผลหารของ y มันจะยิ่งมีค่าน้อยนะครับเพราะงั้นจากตรงนี้เราจะพบว่า ตัวเลขค่าโมดูลัสของยังเนี่ยมันจะมีค่ามาก นะครับเอ่อ เอออ่าเดี๋ยวเราสรุปให้อย่างนี้นะครับ มันบ่งบอกเราว่าถ้า y มีค่ามาก นะครับ มันจะรองรับเออมันจะรองรับมันจะรองรับ แรงได้ ได้เยอะนะครับเออ โดยที่ ตัววัสดุเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปไปเพียงเล็กน้อยและสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ นะครับ เออเปลี่ยนรูปไปเพียงเล็กน้อยก็คือระยะยืดมันยืดไปเพียงเล็กน้อยเออตรงนี้บอกว่าถ้า y มีค่ามากนะครับ นะ จะหมายถึง วัสดุ รองรับ แรงวัสดุหรือวัตถุนะครับ ได้มาก นะ เอ่อ เปลี่ยนรูป น้อยนะครับเอ่อ เปลี่ยนรูปร่าง น้อย นะครับแล้วก็กลับสู่สภาพเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรง แล้วมันก็จะตรงกันข้ามเลยครับ นะ <coughs> ค่าโมดูลัสของยังเนี่ย <coughs> ถ้ามันมีค่าน้อย มันจะหมายถึง วัสดุรองรับแรงได้น้อย เปลี่ยนรูปง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังคงมีค่าโมดูลัสของยังอยู่เนี่ยหมายความว่ามันยังคงกลับสู่สภาพเดิมได้ นะครับ แต่กลับสู่สภาพเดิมได้ เมื่อ หยุดออกแรง เออ โอเคนะ อันนี้คือสิ่งที่ค่าโมดูลัสของยังเนี่ยจะบอกเราในการเลือกใช้วัสดุ นะครับ ทีนี้ จากหลักตรงนี้เนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะเอามา สรุปเป็นหลักการในการเลือกใช้วัสดุ นะครับ แล้วก็มันมีตัวเลขอีกตัวหนึ่ง <coughs> นะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนอกจากค่าโมดูลัสของยังนะในการเลือกใช้วัสดุเนี่ยนะเออเราเจาะจงไปที่การเลือกใช้วัสดุ ตัวเลขตัวหนึ่งก็คือว่าขีดจำกัด ตัวเลขความเค้นที่ตรงกับขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น นะความเค้น ตรง ขีด จำกัด สภาพยืดหยุ่น ความเค้นตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงเป็นค่าความเค้นสุดท้ายที่วัสดุเนี่ยจะเปลี่ยนรูปไปจากเดิมเลยจะเข้าสู่สภาพพลาสติกก็คือไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ นะครับ <coughs> ก็หมายความว่าถ้าตัวเลขตัวนี้มีค่ามาก นะถ้าตัวเลขตัวนี้มีค่ามากก็แสดงว่าวัสดุเนี่ยเปลี่ยนรูปได้ยาก ถ้ามีค่าน้อย วัสดุเปลี่ยนรูปได้น้อย ได้น้อย เออ นะครับมีค่ามากวัสดุเปลี่ยนรูปได้ อ่า ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ้ามีค่ามากวัสดุจะเปลี่ยนรูปได้ยากเออถ้ามีค่าน้อยวัสดุจะเปลี่ยนรูปได้น้อยวัสดุจะเปลี่ยนรูปได้ง่ายเอออ่ะนี่นะครับ ค่าซิกมาตัวนี้นะที่จุดขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นถ้ามันมีค่ามากวัสดุเปลี่ยนรูปได้ยาก นะครับมีค่าน้อยวัสดุเปลี่ยนรูปได้น้อย อืมอ่ะสรุปให้อย่างนี้ครับ มาก เปลี่ยนรูปยาก เปลี่ยนรูปยาก น้อย เปลี่ยนรูปง่าย เอออย่างนี้ นะครับยากอ่าค่านี้มากเปลี่ยนรูปยากค่านี้น้อยเปลี่ยนรูปง่ายเอาละทีนี้พอ เราจะเลือกใช้วัสดุใช้งานเนี่ย เราก็สรุปเป็นประเด็นอ่าสรุปได้เป็นสองเป็นหลักสองข้ออย่างนี้ครับ นะ ถ้าต้องการ นะครับเออ วัสดุ ที่ รองรับ แรง ได้มากนะเปลี่ยน รูปน้อย ให้ดูวัสดุ นะครับ ที่มีค่า โมดูลัส ของ ยัง มาก นะครับเออ นะ ที่มีค่าโมดูลัสของยังสูงแล้วกันเออ เออ นะดูวัสดุที่มีค่าโมดูลัสของยังสูง นะครับและ มีค่า มีค่าตัวนี้ครับนะค่าความเค้น ที่ขีดจำกัด สภาพยืดหยุ่น สูง อืม โอเคนะ นี่หลักข้อแรก ทีนี้ค่าโมดูลัสของยังเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉพาะของวัสดุแต่ละชนิดนะของวัตถุแต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีค่าโมดูลัสของยังเนี่ยแตกต่างกันไป อันนี้เป็นบางส่วนของตารางเปิดไปดูหนังสือหน้านี้นะ มันจะมีบางส่วนที่เขาสรุป ค่าโมดูลัสของยังของวัตถุแต่ละชนิดมาให้ นะครับ เออในที่นี้อะไรสูงสุดอ่ะเนี่ยเออสูงสุดก็เป็นทังสเตนนะครับ เออแสดงว่าเจ้าตัวเนี้ยนะทังสเตนเนี่ยมันรองรับแรงได้เยอะและเปลี่ยนรูปได้น้อย นะครับ ถ้าไม้เนื้ออ่อนเนี่ยมันจะ โอ้อะไรน้อยสุดอะไม้เนื้อแข็งนะน้อยสุด นะครับ เออแสดงว่ามันรองรับแรงได้น้อยเปลี่ยนรูปได้ง่าย นะครับเออ โอเคนะค่าโมดูลัสของยางมันจะเป็นค่าเฉพาะของวัตถุเออเรายังไม่ได้โน้ตตรงนี้ไว้ให้ นะครับอันนี้มันจะเป็น ค่าเฉพาะ ของ วัสดุ แต่ละชนิด อืม นะอ่ะประเด็นแรกเราสรุปไปแล้วว่าถ้าต้องการวัสดุที่รองรับแรงได้มากเปลี่ยนรูปได้น้อย นะครับก็คือมันไม่บิดงอง่ายๆอ่ะ นะออกแรงเยอะๆแต่ไม่บิดงอง่ายๆนะรองรับแรงได้เยอะให้เลือกที่มีค่าโมดูลัสของยางสูงและก็ค่าความเค้นที่ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นเนี่ยสูงแต่ถ้าเราอยากได้วัสดุที่มันเปลี่ยนรูปบิดงอได้นะต้องการนิ่มๆนะให้มันโค้งงอได้ง่ายๆบิดได้ง่ายนะครับ ให้เลือกอย่างนี้นะครับ เออ สองถ้า ต้องการ วัสดุ นะที่ เปลี่ยน รูปง่าย บิดงอง่าย ให้เลือก ดูที่ มีค่า โมดูลัส ของยาง นะต่ำ เออ โดยไม่ต้องไปดูค่าขีดจำกัดไม่ต้องไปดูความเค้น ที่ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นก็ได้นะครับดูแค่ค่าโมดูลัสของยางพอ นะในกรณีที่เราต้องการวัตถุที่เปลี่ยนรูปวัสดุที่เปลี่ยนรูปง่ายบิดงอง่ายให้ดูแค่ ค่าโมดูลัสของยางให้มันต่ำๆนะครับก็ถือว่า ใช้ได้ นะครับ อ่ะโอเคนะในส่วนของการประยุกต์ก็เราก็จะพูดถึงไว้แค่นี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือ วิธีการเอาตัวเลขค่าโมดูลัสของยังแล้วก็ค่าความเค้นความเครียดเนี่ยไปพิจารณาวัสดุมาเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับงาน นะเราต้องการลวดที่มันบิดงอได้ง่ายก็ไปเลือกที่มันมีค่าโมดูค่าความเค้น อะไรไม่ใช่ค่าโมดูลัสของยังต่ำๆเราต้องการเหล็กเส้นที่มันรองรับแรงได้เยอะก็ไปเลือกที่มีค่าโมดูลัสของยังสูงๆแล้วก็ค่าความเค้นที่ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นสูงนั่นเองโอเคนะก็จบในส่วนนี้ไป